สวัสดีครับ พี่โจนะครับจากจุฬาติวเตอร์นะครับพี่เป็นติวเตอร์ที่สอน sat นะครับวันนี้พี่จะมาตอบคำถามต่างๆที่เกี่ยวกับ SAT Digital ซึ่งเป็นคำถามที่น้องๆหลายคนเนี่ยอยากรู้แล้วก็ถามกันเข้ามาครับโอเคครับ SAT Digital ยากไหมเป็นคำถามที่ทุกคนอยากรู้มากนะครับจริงๆความยากง่ายก็ขึ้นอยู่แต่บุคคลนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ SAT Digital เนี่ยครับต่างจาก sat ธรรมดาก็คือการทำข้อสอบที่สั้นลงนะครับรูปแบบของข้อสอบที่อาจจะต้องอ่านอ่านน้อยลงนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับ sat ธรรมดานะครับซึ่งเราจะได้อ่านบทความที่สั้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับสั้นลงอย่างมีนัยสำคัญเมื่อเปรียบเทียบกับ sat ธรรมดานะครับแต่แน่นอนนะครับยังต้องอาศัยทักษะในการอ่านทักษะในการตีความทักษะในการวิเคราะห์ความหมายนะครับแล้วก็อาศัยความรู้ทางด้านไวยากรณ์และคำศัพท์เหมือนเดิมครับ ครับสำหรับน้องๆที่สนใจจะเรียนวิชา sat นะครับสามารถติดต่อมาได้ทางจุฬาติวเตอร์นะครับโดยที่รูปแบบการเรียนของเราเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามรูปแบบด้วยกันนะครับแบบแรกนะครับจะเป็นการเรียนสดกับอาจารย์ที่ห้องเรียนนะครับซึ่งห้องเรียนของเราเนี่ยจะไม่เกินสิบท่านครับแล้วก็น้องๆนี่ต้องเรียนทั้งภาษาอังกฤษและคณิตศาสตร์เลยนะครับแล้วก็รูปแบบที่สองนะครับจะเป็นการเรียนสดตัวต่อตัวกับอาจารย์ในห้องเรียนนะครับซึ่งในรูปแบบนี้นะครับน้องๆจะสามารถที่จะเลือกวันเวลาที่สะดวกของตัวเองได้เลยนะครับแล้วก็รูปแบบสุดท้ายนะครับจะเป็นรูปแบบวิดีโอครับสำหรับน้องๆที่สนใจนะครับสามารถติดต่อมาได้ทางจุฬาติวเตอร์นะครับที่แอดเขียวแอดจุฬาติวเตอร์ครับแล้วพบกันที่จุฬาติวเตอร์นะครับขอบคุณมากครับ